สวัสดีครับ ผู้ปกครองและโรงเรียน
สวัสดีค่ะ
เราทั้งสองจะมาแนะนำแอป Smart School Bus หน้าต่างด้านซ้ายมือ เป็นมุมมองของโรงเรียน ดูภาพรวมทั้งหมดของรถโรงเรียนทุกคัน
หน้าต่างด้านขวา เป็นมุมมองของผู้ปกครอง
โรงเรียนจะเห็นภาพรวมของรถโรงเรียนทุกคัน และเห็นนักเรียนขึ้นและลงรถในแต่ละคัน ตลอดเส้นทางเดินรถ
ส่วนผู้ปกครองจะเห็นเฉพาะบุตรหลานของตนเองเท่านั้น เพื่อความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยของเด็ก
เมื่อรถโรงเรียนหยุดรับเด็กนักเรียน ณ จุดรับนักเรียน ชื่อเด็กนักเรียนคนนั้นจะถูกเช็คชื่อลงรายการเด็กขึ้นรถทันที
มุมมองของผู้ปกครองนักเรียน ที่เฝ้าดูการเดินทางของนักเรียนอยู่ ก็จะเห็นสถานะของนักเรียน ที่เป็นบุตรหลานของตนเท่านั้น ได้ขึ้นรถแล้ว วันที่ เวลา ณ สถานที่ใด ซึ่งเป็นตำแหน่งที่รถโรงเรียนหยุดรับนักเรียน และจะเห็นตำแหน่ง รถโรงเรียนบนแผนที่ ในมุมมองของผู้ปกครองทันที ผู้ปกครองสามารถเฝ้าติดตามบุตรหลานของตนบนแผนที่ ได้ตลอดเส้นทาง จนถึงจุดหมายปลายทาง อย่างปลอดภัย
เมื่อถึงจุดหมาย การติดตามบนแผนที่ก็เสร็จสิ้น และจะมีสถานะการลงรถแสดงให้ทราบว่าได้ลงรถแล้ว วันที่ เวลา ณ สถานที่ใด ทั้งผู้ปกครองและโรงเรียนสามารถตรวจสอบประวัติย้อนหลังของการขึ้นรถ ลงรถของนักเรียน เมื่อต้องการตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังได้ ขณะเดียวกัน การตรวจสอบได้ว่าเด็กนักเรียนได้ลงจากรถหมดทุกคนแล้วหรือยัง การเกิดเหตุการณ์ลืมเด็กเล็ก ลืมเด็กนักเรียนวัยอนุบาลไว้ในรถ แล้วเกิดความสูญเสียจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันจะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไป พวกเราทั้งสองหวังว่าแอป Smart School Bus แอปอัจฉริยะนี้จะช่วยทำให้การเดินทางไปโรงเรียนของเด็กนักเรียนไม่เป็นเรื่องที่น่ากังวลของผู้ปกครองอีกต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ